สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม มาเจอกันก็ ตอนเที่ยงเที่ยงนี่แหละวันที่เท่าไหร่แล้ว9หรือ10ประมาณนั้นประมาณนั้น เรามาเจอกันก็ไม่มีอะไรนะมีหลวงพ่อวัดป่าเล่าให้ฟังก่อนนะ ให้สูตรมานะครับผม หลวงพ่อองค์นี้ท่านบอกว่าซื้อที่วัด ก็เงินสูตรจากสูตรตัวนี้แหละว่าอย่างนั้น สร้างศาลาก็สูตรนี้สร้างหอระฆังก็สูตรนี้ รั้วรอบวัดก็สูตรนี้ ประตูโขงก็สูตรนี้แม่หลวงพ่อบอกว่า มันใช้ได้อยู่นะโยมว่าอย่างนั้น ถ้าโยมมาหา หลวงพ่อมีอะไรให้หลวงพ่อก็ อยู่ไกลก็สูตรนี้ไปเลยนะ อยู่ใกล้ก็มาเอาก็เดี๋ยวหลวงพ่อนิมิตให้ แล้วก็วงกลมให้จากสูตรมันเข้านะโยมว่างั้นทำยังไง นับไปเลยเลขออก สมมติว่าออก51ก็1 2 3นี่ ไม่มานะเลย4 5 6กันมาอ้าวเหมือนของโยมเลยหลวงพ่อ เลขวิ่ง4 5 6นี่ มันมาบ่อยไหมมันก็เข้าบ่อยอยู่หลวงพ่อว่านะแต่ว่าตัวรับมันเนี่ยเขียนไว้ข้างล่าง4ตัว กากบาทชึกชึกจับเข้ากันเลยนะหลวงพ่อว่าอ้าว ถ้าไม่เขียนให้ชมนะ ไม่เห็นก็ ไม่เข้าใจแน่นะแล้วก็ อาจจะไม่เชื่อ แต่ถ้าเขียนให้ดูไม่แน่นะอาจจะมี FC บางคนเนี่ย นำไปใช้แล้วก็เกิดประโยชน์กับตัวท่านเองนะ ถ้าโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์มาก็ ทำบุญมาหาหลวงพ่อเลยนะผมตั้งชื่อว่าสูตรหลวงพ่อวัดป่านะ แม้สร้างศาลาก็เสร็จสร้างกุฏิวิหารเสร็จห้องน้ำเสร็จ ปีหนึ่งหลายแสนนะหลวงพ่อว่า 6-7 แสนพอใช้ได้ของมันอยู่ว่างั้นอ้าวตามชมไม่เสียเวลาครับผม เปิดมาทางนี้ก็เจอทุ่งนาป่าข้าวแล้วฮะปรับองศาแสงให้ได้ สักหน่อยโอ้ยเหลืองหมดแล้วนะ นี่จะต้องเอารถมาเกี่ยวแน่ๆนะ เหลืออีกไม่กี่วันนะ 4-5 วัน สุกเหลืองมากก็ไม่อร่อยนะข้าวแข็งไม่นิ่ม แต่ถ้าสุกพอดีจะนิ่มนะ เกี่ยวอ่อนๆเนี่ยนิ่มดีอ้าว ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ตามชมสูตรวัดป่าเลยนะ สูตรวัดป่าเป็นยังไงตามชมนะ หลวงพ่อบอกว่าตั้งหลักหน่วยนี่แหละนะนี่ตั้ง6นี่แหละ6 7 8แล้วก็ขีดเส้นนะทางนี้ก็901เขียน2 3ตรงนี้นะหลวงพ่อว่า2 3แล้วก็4 5ตรงนี้ ขีดเส้นตรงนี้เสีย หลวงพ่อว่าจับ4 5นี่มาใส่ทางนี้แหละนี่901นี่ จับ2 3เนี่ยมาใส่ทางนี้นะฮะ เรามาลองจับตามหลวงพ่อดูนะมันจะได้ตัวไหน จะเป็นเหมือนหลวงพ่อว่าไหมนะ จับฝั่งนี้นะจับ สองฝั่งนะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมาหลวงพ่อว่า2 3มาทางนี้ไม่มามีแต่ทางนี้มาทางนี้นะ เราจะจับทางนี้ก่อนนะ49 40 41 59 50 51จับทางนี้นะ ฝั่งนี้ก็ได้62 63 72 73 82 83เลขหลวงพ่อนะ เข้า63ล่างนะ ผลปรากฏว่า51ก็มีนะนี่51นะ951เลขล่างก็ เข้า63นะ หลวงพ่อสร้างวัดนี่ท่านก็ปล่อยให้อย่างนี้แหละนะ แต่ท่านจะนิมิตเอานี่หนึ่งมาตัวเดียวท่านก็รู้นะหลวงพ่อองค์นี้นี่ตรงนี้เป็นเลขวิ่งนะ วิ่งติด ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวรับนะฮะ ตัวรับนะฮะ เรามาดูวันนี้นะฮะหลวงพ่อ จะขังตัวไหนนะเอาที่หนึ่งมานะ1 2 3ขีดเส้นนะหลวงพ่อว่า4 5 6 7 8 9 0ตรงนี้เป็นเลขวิ่งนะวิ่งติด ตรงนี้เป็นตัวรับนะ หลวงพ่อว่าเอา ทางนี้มาทางนี้แหละท่านว่าอย่างนั้นนะ ทางนี้ก็มาทางนี้นะ เราก็จะจับบนจับล่างนะ จับมาทางนี้ชอบเข้าบนนะหลวงพ่อว่า จับมาทางไหนเอา หลัก9กับ0มาใส่นะ94 95 96 04 05 06ฝั่งทางนี้ส่วนมากชอบเป็นล่างหลวงพ่อว่า7 1 7 2 7 3 8 1 8 2 8 3ก็มีประมาณเท่านี้นะ8 1 7 1ให้เป็นเลขล่างเสียทางนี้นะ73 83 71 81ทางนี้ก็ติด05 06 95 96 04นะประมาณนี้นะ เราก็จะรอผลกันนะ ว่าเลข จะมาเหมือนหลวงพ่อวัดป่าว่าไหมนะ จับ6ตัวเนี่ยฝั่งนี้เป็นบนฝั่งนี้เป็นล่างนะชอบเข้าบนเข้าล่าง สมมติว่าถ้าเลขวิ่ง5ก็05 95วิ่ง6ก็9606นะ ติดเม็ดเดียวนะ6006ระวังเลยนะตัวนี้ มาติดเหมือนกันนะไม่วงกลมให้นะฮะให้ดูเฉยๆนะครับผม แคปหน้าจอไว้นะเลขหลวงพ่อวัดป่าก็มีประมาณเท่านี้นะ ไม่เข้ามากก็ต้องเข้าน้อยแหละหลวงพ่อว่า หลวงพ่อก็เสี่ยงทายนะ ตัวเลขได้จากนี้ก็ นำไปจัดหนักนะสร้างศาลากุฏิวิหารให้เงินหลวงพ่อดังนั้นว่า ก็ช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกัน วิธีเขียนก็เขียนอย่างนี้จดจำเอานะครับผม ใครจะลอกเลียนแบบจดจำเอาก็ไม่ได้ว่ากันนะ ของสาธารณะแบ่งกันอยู่แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ไม่หวงแต่อย่างใดนะไม่ใช่เลขเราเลขเขา เป็นของสาธารณะนะ ความรู้เป็นสาธารณะความไม่รู้เป็นสาธารณะ มีเป็นสมบัติของมนุษย์ครอบงำได้ทุกคนนะความหิวเป็นสาธารณะความอิ่มเป็นสาธารณะ อิ่มหิวได้ทุกคนนะความเป็นความตายก็เป็นสาธารณะหมดนะ ไม่ได้ยกเว้นว่า เป็นได้เฉพาะคนนี้ตายได้เฉพาะคนนี้ไปกันหมดนะ ความรู้กับความไม่รู้ความอิ่มความหิวสาธารณะหมดนะครับผม ใครเข้าใจอย่างนี้ดีสบาย แต่ถ้าใครบอกว่านี่คือของผม อย่างนั้นใช้ไม่ได้นะอย่าไปหลงไปติด นะครับ หมดเวลาพอดีนะ ไปแล้วนะครับผมมาจี้ทางนี้ก็องศาป่าข้าว ข้าวเหลืองรอวันเก็บเกี่ยวแล้วครับผม หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากกันเท่านี้แหละ ไปแล้วไปแล้วขอบคุณหลวงพ่อวัดป่านะกดไลค์กดแชร์กดเม้นให้ปู่เยี่ยมด้วยนะเม้นรัวๆมาเลย จะออกตัว ที่หลวงพ่อว่าไหมไปแล้วไปแล้วไป